มึงว่าความจริงเลย
โอ้ยพี่น้องกินข้าวแล้วสะลวงสะไลเลยกับ
แค่แม่นบ่โซ่นะ
เพียบัดนี้พี่น้องหิวข้าวแห้ง
มึงอย่าเว้ากันสิว่าเฒ่าก็ว่าโลด
หิวข้าวแห้งเราเพลียพี่น้องมาเราหยัดใส่หยัดใส่หยัดใส่
เขามันสี่สิบกว่าแล้วเด้อเฮาดีเด้อ
อย่ามาดำดำ
เงินงานนาย
ดำ อีดำ อีดำ
เออ
เขาว่ามึงน่ะเป็นน้องน้องสาว
กระเจดำยังงามกว่า
เออสบายดีพี่
เฮ้ย
เฮ้ยคนคน
น้อง
สู้ๆ
โสด
อันน่ะเอื้อยเฮา
ให้ ให้เจ๊ดำเป็นน้องสาวหลา
เออ
ผู้อีตวนเป็นลูกสาวกกหรือคนนี้ หรือคนนี้เป็นลูกสาวกกซะคนนั้นเป็นลูกสาวกลางกูกับเป็นลูกคนกลางน่ะอีดำน่ะเป็นลูกสาวหลา
อาตำรวจ
อืม
คนโสดเฮ้ยมันก็ต้องงามเป็นธรรมดา
ยายมั่งมีลูกสี่คนพี่น้อง
ห่วยเนาะเอื้อยมี มีความสุขเอื้อยไผสิบ่นั่นน่ะ
ลูกหลานก็บ่ได้เคยขาดเฮือนพี่น้องเติมเฮือน
นอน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 
น่ะนั่งน่ะบ่เกินนาทีนั่งบ่ฮอดนาทีซ้ำ
ลูกเลยอยากห้า เอาบวชฝาก
อืม
ถ้าลูกนั่งแล้วมันเจ็บ
ลุกมาเหี่ยวพี่น้องลุกมาถ่ายเบาแล้วก็บ้วนปากแล้วก็ขะเหนียวหากโลด
มันเจ็บมันแทงขึ้น นั่นอย่าแม่งเต้าสิ้นอย่า
ให้แน่
หลัง
แม่
โอ้ยป่าให้แน่
ตีนก็ไข่นะ
ลองเบิ้งแม่งเต้าสิ้น
ไข่หลายมื้อละ
กินยังเราก็อยากห้าเลยฮะเอ้ย
ละ ละเอาถุงยางเอื้อยเนี่ยผม
อืม
ถุงยางที่โต๊ะเข้ามา
อืม
บ่เอาอันอันนั้นซื้อเสื้อน่ะมาทอง
มื้อแลงให้ลูกสาวอั่นคนต่างมาแต่ต่างประเทศไปนอนนำลาว
ถ้าสินอนเบิ่งกูกูสินอนเบิ่งเรา
รอ
ต่างประเทศจะน้อยพัฒนา
เอาแพเย็นนะ มาใส่หมองท้องว่านะ
เออมึงมาต่างประเทศก็มาเก็บเงินมึงเด้อพัด
ฮะฮะ
โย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 ลุงเลิศ
มาเก็บกะเอาไม่คอด
ทิ้นเปลี่ยนไม่ไง
บอกลุงเลิศเลยเด้เรามานั่งเว้าแต่กิน
เราก็ยังเป็นผู้ใหญ่
เปลี่ยนผ้านี่
คนเกิดอยู่ในบ้านน้ำ
อืม
มันเช้าเย็นเลยวะ
มงก็สิไปเก็บเงินเก็บคำ
อืม
มันเช้าเย็น
ห่วยอยากได้เนาะเก็บเอาเนาะ
หมอได้มาเก็บหมอนั่น
โอ้ยได้ก็บ่ได้หายได้
หมอได้มาเก็บหมอนั่นดวงตกเมื่อแล้วกูสิเฮ็ดตะปูใหญ่จะเลย <laughs> ขิงโหลดแวบโลดเมื่อ
คนลาวทั้งแก่งสิมาเอาเงินกันเนาะ
มา มาได้มาเก็บหมอนั่นดวงตกโลด
เขาแนมเขาบ่เห็นเลยเขาก็มาเอาเลย
หนาพออยากได้ สิไปบอกยังไงเขาได้
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเว้ย
เออ
บ่ไหววะ
ตั้งแต่หาโมงก็ยังหลัดหาทางเขาส่งค่ะ
เป็นไงเด้อ
ตำรวจค่ะเอ้
มีการอยู่นะ
ย
มึงมึงก็อย่าไปทางนี้นะอีนาง
มึงไปหลัดเอาหยัง
พูนไปทางพูน
บ่ไผอยากหลัดกะหลัดโลดเฮามีหนังสือเอาไปอย่างสบาย
<laughs>
อยู่ใส่เฮ้ยเออมันหลัดโลดโอ้
หลัดโลดอันฮุนไดเขาน่ะเออ
โอ้โอ้
หาโมงแล้วยังหลัดได้นี่แหละในบ้านรุ่นอันนี้ในภาคอันหลัดนะ
มันเอาขั้นเท่าไรบัดนี้
ใน ต้นวัดบ้านอัน
ว้าย ไปให้มันหลายมันก็เอาหลายแล้ว
อืมเป็นแสนทั้งแสนจะเอา
โอ้ยสองร้อยพู้นแหล้วร้อยหนึ่ง
หาโมงเลยเบิ่งโมงหาโมงแล้วยังบ่เลิกบ่ล่าอยู่
เฮ้ยมันหูว่าเฮากับหูว่ามันนั่นสิเลิกแล้วเฮาก็เลยไป
ทวงอะลีเนาะอุ้ยเฮาว่ายังหลัดเขาเฉยอยู่
มันผัดบ่เลิก
จนหอดโมงหอดยามเมื่อแล้วก็ยังบ่เมื่อ
พิเศษพิเศษ
เกินเลย
เห็ดปวกก็ออกพี่น้องเอ้ยได้กิน
ถามเงิน
บ่ได้ปีลง
แกงเห็ดปวกแม่น้องเทนโลด
พวกอันแบบ
อิ่มเอะเละ
คือเอา
คือ
เอา
อยู่
สิคิดว่าเออเขาสิเข้ามาประมาณ
เจ้าสี่ชั่วโมงแล้วเนาะ อืม
อืม
เฮาก็ว่าเฮาก็ว่าเขาสิเลิก
อืม
อืม
เขาแบบบ่เลิก
ใช่ใช่เขาเห็นสลาดกว่าเฮา
มาแล้วก็กินหมักแตงกับบักโมพร้อมกัน
มันก็พอๆกันนะตำรวจกับประชาชน
อันแนวละสามสี่คำพี่น้องเอ้ย
ประชาชนโอ้ยมันสิเลิกแล้วแหละเอาไปก่อน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ซื้อบักแตงบักโมมา
เฮ็ดกะทินายล่าสุด
หมักแตง หมักแตงสามหมากหมักโมสอง
เอาเห็ดเก่าเนี่ย
โอ้โอ้เราเป็นเออแม่ทำเก่าท้องแล้วมาเห็น
อืม
มันได้มันดำนะ
โอ้ยเมื่อเลยเด้อมา
สู้ ไปไปอีอันอีหยังลูกมึงน่ะ
น้ำใส่อีกอะ
อีน้ำใสป้า
จะนั้นมันหายไร
มึงคือบ่ใส่อีน้ำขุ่นวะ
จะนั้นมันสิเป็นอีน้ำขุ่นมันหายไร
ลุงลุงใส่ให้ตั้งแต่มือเกิดนั่นเอง
โอ้
มึงมาใส่อีน้ำคลอง
ไปเกิดพร้อมตอนเฒ่าแม่อยู่ในโรงพยาบาลเด้อพี่น้องสิเราไปเยี่ยมเพิ่น
อีน้ำคลองกระมวลเนี่ย
อืมอีน้ำโขงบ่
และอันนี้เราซื้อหยังสานังสามจอกสี่จอกนี่
อันนี้อีเคี้ยวเด้อ
ฮะ กูห้องมันน่ะอีเขียว
อีลิน อีลิลลี่อีไอลินอีเขียว
อะทุทุญา
ใช้ถูยัง
ทุ
ถูยัง
ทุ พี่พี่ถูกกล้องป่ะทุ
นัดเลย ดึงสายไฟออกมาสักก่อน
สบายดีป่ะลุงทุ เฮ้ย
เจ๊ตวนข้างโพ
ไม่ได้เฮ็ดปวดเต็มตา
หากะจมให้เจ๊ตวนบ่หากะวาย
อีหน้าไง
ทุกบทแสบแต่มันเอามาแต่แกงหน่อไม้ให้เอื้อยกิน
โพดโพ บ่ได้แม่มันตัวเฮามันสิได้ฮีแม่มันหยัง
มัน
มันตัวเฮา
อืมได้เลย
คันเบิ่งในกระตาว่าบ่มีจักดอก
อืมฮีแม่มันนี่เนาะ
มันประสูด
ตัวได้ตัวดี
มันประสูด
มาหาเห็ดปวกเจ้เอ้ยว่าซั่นมื้อแลงเขียวไปเล่นน้ำหาได้เต็มตาว่าซั่นเนี่ยส่งรูปมาว่ากระตาเปล่า
เออมัน มันประสูดมันบ่ได้เดี๋ยวมันประสูด
จังมันเว้าหาฮีแม่มันยังมาหาเฮ็ดก่อพี่นะ
เห็นพออีเคี้ยวถ่ายคลิปลงเห็นปะ เฮ็ดก่อน มีแต่เฮ็ดละโงกดอกอยู่นาน
อืมได้อยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่นาน
ได้ก็อยู่นะ บัดแกงกินเบิดแล้วฉันว่าในนั้นน่ะ
จักน้ำมันดิ
อ่ะแกงกินเบิดแล้ว
เอามาหนึ่งเด้อว่า
เอามาให้เฮ้ยคันได้เอามาหนึ่งให้กินแน่อยากกินหนึ่งเฮ็ดละโงก
เฮ้ยมึงอายุเท่าไหร่เกาะ
บ่เฮาบ่ทันได้ถามเขา
สี่สิบ สี่
อยากกินหนึ่งเฮ็ดละโงกดอกจุ่มๆนั่นเอ
ไอ้ดำ สี่สิบหกหรือสี่สิบนะ
อ
มึงได้เท่าใดแล้ว
ห้าสิบดำ
คันหนึ่งคันนั้นมันย่างสิหนึ่งมาให้ดอก
อ๋อมันหาสิบ
โอ้แม่นหาที่ไปขาวบ่คน
อันแต
อันนี้หาสิบเอ็ดกูมันก็สี่สิบเจ็ดแล้ว
่ พอ อายุสี่สิบเจ็ด
ก็ ในไซมันสั่งขนมเจ้าสิบหาห่อ
สี่ปี มันก็ไหลไปสี่ปีเนาะห่วง
กูมานั่งกินน้ำมันอยู่เลย กูมานั่งกินนั่นน่ะน้ำเล่
นั่นแหละนะ
พี่น้องความมันยันตกรถน่ะบ่จักทางมามักลำไยผัวขึ้นให้กระสอบหนึ่งยังบ่ได้มาให้ลูกหลานกิน
น้ำมัน
บ่จักทางเมือยังสิให้มาให้ถือมันว่ะ
บัดหมู่ไป บัดหมู่ไปหาเพิ่นนั่นเอียงกับคนหายคนหายหมู่แหงมารถ
รถบ่ถือมา อือ
ปีขึ้นรถลงโลดมาจากทางมา
ตู้
บ่จักทางมาว่าซั่นแท้น่ะบ่
มึงหูบ่ มึงขึ้นสวรรค์ถือบ่
อืมโอ้
ลึกแล้ววัน
สิ
ถึกแล้วนะมันได้ไปตัวหนึ่ง
มีแต่ผู้ปึกพี่น้องเอ
กายหอดส้วรรค์กูน่ะก็ให้กูไปน่ะ
ย อะ
แนวนั่งรถถามเขาเนาะ
เอ้
อะ
บ่แม่นสิไปเอง
ย
มีแต่ผู้ปึกปึก
บ่แม่นเด้อเฮ้ยเฮามาน่ะเฮาต้องแล่นเฮ็ดของเฮาเฮาบ่ได้มาปั๊มออกโลดเห็นบ่เขาบ่ฮอดเขาก็มาเดเขาก็ปั๊มเขาก็พานขึ้นโลดเฮาก็ต้องมานั่งหาวนั่งท่ารถเพื่อสิแล้วของเฮา
อืม
อืม
เฮาจะบ่
โอ้ยน่ะ หนังห้ามึงก็ป้าไปบ่ไปไปบ่เอาไปดอก อันกระเป๋ามาทงมามันใหญ่มึงน่ะ
โอ้ยก็บ่ฮู้ทางไปทางมากูบอกเมียหัวมันแล้ว
แม่บ่ทันหลับบ่แม่มื้อนี้แม่ ยังบ่ได้นอนเลยติ
เฮ็ดงาน
คนมาหลายแล้วบ่ได้นอน เราบ่รับ
บ่หลับหรือว่าเด็กลูกหลานชวดๆ
อยู่กับกู
ให้ติช่วยบักหามมันก็
อ่าบ่แม่นอัน
เพิ่นดีใจลูกสาวมา
สิได้เห็นหน้าลูกสาวแล้วดีใจบ่
ถามว่ารับบ่แม่ เขาล้างไส้แล้วมาเด้
อืมกับหลานชายสุดที่รักหัวแก้วหัวแหวน
มาจะบักแพทบ่
เออลูกกับเมียถิ่มอยู่พู้
โอ้ย
ก็ยังว่ามันโทรมาอีทอนเอ้ยเบิ่งเด้อลูกมึงน่ะมาตั้งแต่แม่มันเฮ็ดงานเขาบ่สิเอาขึ้นรถตู้ไปซะเด้อว่ะมันนำหาพ่อนำไปนำไปสิลงทางมาซะเด้อว่ะบอกเพิ่นเออๆๆย่าเอ้ยอา
เมื่อคืนนี่เมื่อเช้านี่ก็โทรบักแพมมึงอยู่ไสมาเด้อเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยว
นี้นี้เพิ่นเฮ็ดแค่เขา
อา
นี้
อาเด็กน้อยเพิ่นกำลังเว้าเนาะกำลังเว้าเป็น
หลายอยากเมื่อบ่
อยากไปได้บัดนี้
ให้กับแพทนะมา
<laughs>
เออ
พอแทนก็เมื่อแหล้วพี่น้องเมื่อเบิ่งงัวเปลี่ยนใจดำใจดำเข้ามา
อืม ถามพ่อแม่มึงตายบ่
มึงมึงไปยังมึงทอนมึงไปยังมึงจังสิเมื่อบ้านน่ะเลย แม่มึงตายบ่
เจดำอยู่ไปอยู่กันแล้วมาแทนตา
ไม่จักโมงแต่พอใหญ่แหนดไปเอาคนงานเหรอเฮ้ย
เดินกับแทนแซง สิสามโมงเลยเด้
แกคุณงานไปให้ไผก่อน
แกคนงานให้มันใหญ่เมือน
เออมันสิสามโมงแล้วเราไปถาแล้ว
อืมขนาดนั้นเราไป
โอ้ยเมื่อก่อน
เออว่า
สิเมื่อยังอีก
อยู่น้ำแล้วเลย
อ้าวผูงัวผูหม้อแล้ว
บักเนยบักเลยก็ออกแล้วว่ะ
อืม
เดี๋ยวมันเอางัวไปรักไว้
อย่าลืมให้บักเลยเอารถมาให้กู
บักเลยไปหาเฮ็ดละโงกบ่
อย่ามัน
เดี๋ยวมันไปดอกป่าเฮ็ดแล้ว
บ่บ่หลอกกระสั่งเมีย
กันยังว่าพี่น้องไอ้งัวเฮาน่ะมันย่านผู้ชาย
ถ้ามันออกมีแต่เข้าอีวิ่งแล้วสิกินในโดนของหมอ
มันจับบ่ได้งัวตัวหนึ่งนะพ่อบางครั้งเอาไปผูกยังมานำอีแม่ไปจับ
อืม
โอ้
มันย่านผู้ชายยังวะ
อืมผู้ชายบ่อยู่สองสามปีแล้วย้านผู้ชายเลยบ่เฮ้ย
ผู้ชายผู้ได้มากก็ตายผู้ได้มากก็ตายแล้วงัวก็เลยย่านผู้ชาย
อืม ตายพี่น้องเอ้ยงัวเจดำย้านผู้ชายไผมาอยู่ก็ตายไผมาอยู่ก็ตายว่าซั่น
เหลือตั้งแต่ไม่ยิ่งบาดนี้งัวจังบ่ย่าน
อืม อืม
เผาไปมันแนมมึงหลายเสือแล้ว
ไก่
มันแนมมึงมันแนมหมอ
เออ
นานๆตัวมาเข้ามามึงละ
ข้าวบ่ข้าวบ่ได้กินเบิดมื้อเลยมื้อนี้ยายมังได้กินแต่บักโมกับบักแตงมื้อแลงสิกินข้าวอยู่บ่แม่โย
อืมเฮ้ยสิกินหยังงอน
คันได้เฮ็ดหนึ่งเฮ็ดละโงกมาให้สิกินอยู่บ่
ยาวๆเอาที่มายาวกินบ่สาเฮ็ดละโงก
เออกินหนึ่งเฮ็ดละโงกกับเขาวเนาะข้าวเหนียว
สร้างมาเค็มน้ำแน่ย่านข้าวแกงมืดมันผูไปมันได้
ตลาดก็บ่
อืม
บ่แรกก็ได้จักสี่หาจุ่มครับ
หรือสิป่นบ่
บ่อยากกินหนึ่งจำแจวไป
อยากกินหนึ่งจำเจล
อ่าทิ้งโท
อยากจำเจล
เออ
โถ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 
เอ้ยนอน เอ้ยนอนว่าเฮ็ดละโงกก็ออกได้โอ้ยอยากกินหนึ่งเลย
อื
อ่ะอ่ะอ่ะเอาทินทินจมไปเมียนพุ่นลูก
ม
เอาไปเมียนใส่
เก็บถิ่มแม่ตวนแถวสาดนะตวนนะนะ
ทินทิน
บ่แล้วก็ได้อยู่แม่เพิ่นน่ะ
มาไว้ลูกละ
เฮ็ดละโงกนะ
ไปกินหนึ่งจำแจ่วพี่
เฮ็ดหยังก็ได้
เฮ็ดปวกอันนี้เราแกงเขามา
น้อง
มันแกล้งเขามาสวยว่าไงนะ
ให้ถวยบักใหญ่นั่น
เขาหลายๆนะ
สดจนเบิด
แต่อยากกินได้กินนั่น
แซ่บแฮง
มันบอกว่ามาถากูมันว่า
สุกูนี่แหล้ว
กันหนึ่งว่าไม่ใหญ่กิน
เอามาถาแม่ยาย
เออ ไปก็บอกกล้ากินเลยเอามาถากู
บักเลยก็บ่กล้ากิน
เออ
อืม
มากูก็เทใส่ถ้วยย่อมาหิวข้าวแฮงจนสั่น
ไม่มีใครกล้ากินเลย
เอาไปเมียน
ย่อไปเมียนทางใต้พุ่นลูก
จานมังม่วงแจ้งหิวอันจำเลยไม่เห็น
นี่แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะที่เมตตา
ไก่เตี้ยไก่เตี้ยคนที่ห้างมั่วมึงอะไก่เตี้ย
ขอให้เจริญรุ่งเรือง เรืองเหลืองเบิดซุผู้ซุคนเอฟซีทุกๆท่าน
มันสิลัดซื้อหันตี้มาพี่
อ่ะที่เขาคนโตแล้วลืมใช่เด้อ
ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชม พี่น้องเอ้ย
หน้าต้มหน้าต่างเด้อลูกเด้อ
บ่แม่นตาที่เขาตาหมดแม่
ร้อยเขากินหน่อยเขาก็หาอาหาร
พ่อน้องแทนก็
ให้มันตกซะก่อนมาสิอัดดอก
มาฮอดก่อน แม่น้องอายพี่น้องเอ้ยอ่าพ่อไก่ทองไปหับ
หาเห็ดคัดขาคัดคน
เออครับนี่นี่
อีจิเอาดิ
หากระดำมัน
<coughs> มึงอย่ามาค่ำเลยเด้อ
เด้มันก็มาพอบังเลยนะผูกมั่วแล้วแล้วก็มาโหลดจักนะมันถามเอา
สามโมงแหละ มึงสิมาตอนใด
มาแล้ว กูก็ผูกม่วงผูกม่วงเกลือเป็ดเกลือไก่กูเลย
แกงหน่อไม้สู่แม่อายกิน
แกงเค็มนะพวกไง
อืมมันก็แกงเฮ้ย
บอกกูแกงเขาเพราะว่าจ้าง
ถ้ามันบ่อยากให้มันจ้าท่าน
อืมให้เขาแกงเองเขาลูกกูตบเมียนหายเลยจังเลยกูก็ไปปงเมียนติ
เอาเห็ดเค็มมาแกงใส่มันแซ่บมันจางๆทอดเขาไปแล้วบ่ทั่วพืชอยู่เห็ดก่อน
มันไปได้นี่ไทย
เห็ดเดลี่ได้ยังว่ามีแต่ดอกตุ้มๆอืม
อีลี่นี่ โอ้ยมันไปเขียนในนี่แหละมันไปทางใด
เราไปหาเห็ดเราไปหาหน่อไม้แล้วเราได้มา
ไปเยื่องรถยังคืน กูน่ะ
ร้อยอันน่ะไปตากผ้านะร้อยอันนั้นนะ
เมื่ออื่นนี่นะสิบ่ทันได้เมื่อฮอดเฮือน
มึงไปตากผ้าปูนะไว้นะฮะ
สิเมื่อแต่ดีแต่เช้าแล้วก็สิสัตว์น้ำไฟปังพุ่นแหละ
ไปยังไงปัง
ไปหาซื้อยาสีผอกสีพันเบิด
มาปังยังมึงปลาเฮ็ดก่อกับกูนี่
อืม
เอากูสิไปซื้อกันยาสีพัน
เราบ่มาเราคนตก
เก็บเครื่องใช้
โอ้ยยาสีฟันหลอดเดียว
ตลาดนัด
จะแม่นสาด
ไปซื้อเอ่อกางเกงใน
เอาสูไปซะแต่สูห่อขนมกูทงหนึ่ง
มีนา อีดำ
อู้จะมันไหวนะสู
ดำใช้คุณจริง
อืมไปหากิน
เอาอีดำ
บ่นะกูโปงไว้ตะกี้นี่นะต่างหาก
อีดำลัก
ข่อยห่อไปหาห่อไปผ้าห่อยัง
โพดโพได้พี่น้องเอ้ย สิเมื่อก็ห่อซะก่อนก่อนสิได้กินก็เผื่อสิเอิ้นเขาเผื่อสิได้ขึ้นมา เขามานั่งแล้วเขาก็เมื่อเลยดิ
ต่อไปก็สิบ่ได้กินพุ่นแหล้วคันขาด
โอ้บ่ได้แล้วตัวนี้เสื่องก่อนคอได้พี่น้องนี่
เสื่องใส่ใส่ก็บ่เสื่อง
ห่อขนม นี่เขาเอาเขาเอาขึ้นมาให้ตะกี้นี่ สิเสื่องแล้วบัดนี้
จะในไอรินเตรียมไปเอาไอรินเตรียมไปจกเอาในดงป่า
สวัสดีเด้อพี่น้อง ขนมมันหายจากห่อสี่บ่
ไปซื้อกางเกงในให้มีนา
มีนาให้
สิโต๊ะ
คนสิตกนะเขาบ่มาหันใส่ของนะว่าแล้วก็จะค่ำเลยยามแอะแอะ
นอนแล้วได้แม่
ย่าจะค่ำ จากบ่ได้เบิ่ง
แบกคำมาก่อนนี่ตัว
หักหูแต่ว่า ใกล้สิเข้าพรรษาเลยแหละ
มันเจ็บบ่จังบ่รับ กะรับก็บ่รับบ่
บ่แล้วแต่เอาลงไปจูดเด้อเจ้เอ้ยอืมบ่มีหม่องเมียน
บ่รับมันก็บ่ได้แห้งเลย
อันที่น้องเรา
แต่เก่าฝนตกก็อยากรับแต่ว่า
เฮาพี่ได้สิรับนี่ตอนนี้
กูคือกัน
เฮายังปวดหัวกิน
อืม
อืมฝนตกมันอยากรับนะ
สลัดสอง
ไปนำรถน่ะก็อยากนอนอยากนอน
ที่สี่หุ่น
ถ้าฝนตกแล้วมันอยากรับเลยคนน่ะ แต่ว่าเว้าให้อีปีอีปีไปดำนา อันอีปีเนี่ยฝนอยากตกแล้วมันอยากนอนเลยค่ะมันนอนอยู่ข้างหน้าบัดที่อีทอนละ
มันแดด
เอออีทอนอยากรับเพราะว่าฝนอยากตก
อีปีนะคันแดดออกมาเลยอยากลา
บัดผู้เฒ่าอันอยากรับนะฝนอยากตกนะมันมันอยากนิดน้อยอยากรับแล้วว่าให้ไปนอนแข่งแดดมันว่า มันเฮียนว่า
เก็บภาพบรรยากาศเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุผู้สุคนเนาะ
บังคับ ร้อยบ่ช่างบ่ร้อยบักไก่ทองมันบ่
จะได้ก็ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจเด้อที่ให้มาบ่ขาดสายเนาะพี่น้องเนาะ
บอก มันเป็นไปบ้านมัน
ขอบคุณที่
เอ
ขอบคุณดีจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
อยา
กราบขอบพระคุณหลายๆ
บ่บ่เอา อันนั้นว่าว่ามึงสองตัวมาออกเมื่อบอกกัน
น่ะน่ะไปใส่
ขอให้
ไปใส่
ใหญ่สิโคกใหญ่
เจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเบิดซุผู้ซุคน ที่ทุกท่านลูกหลาน
ถอยหลัง
คอยลัง